สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น ยอดฟอลไอจีลดฮวบ ชาวโซเชียลห่วง ยอดฟอลไอจีเวียร์ ศุกลวัฒน์ลดฮวบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้จัดงานมงคลไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งงานแต่งจบลงไปแล้ว แต่หน้าโซเชียลยังคงอบอวลไปด้วยความรัก โดยเฉพาะเจ้าบ่าวป้ายแดง เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เพิ่งแต่งงานกับวิกกี้ ล่าสุดเวียร์ออกมาโพสต์ภาพน่ารักน่ารักกับเจ้าสาว ที่อยู่ในชุดเจ้าบ่าว พร้อมกับเปิดความรู้สึกของเวียร์ที่บอกว่าแต่งงานไม่ค่อยเหนื่อย แต่เต้นเหนื่อยกว่าเยอะ กับแคปชั่นว่า บอกเลยว่าแต่งไม่ค่อยเหนื่อย เต้นเหนื่อยกว่าเยอะเลย ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากใจเราสองคนนะครับ ไว้จะค่อยๆลงรูปเรื่อยๆนะ งานนี้แฟนๆ เตรียมล้างตารอดูรูปงานแต่งที่เวียร์จะโพสต์ลงได้เลย เจ้าบ่าวรักมากขนาดนี้ รูปหวานๆ คงได้ลงให้คนโสดอิจฉา ล่าสุดชาวโซเชียลรายหนึ่งตั้งกระทู้ถามเกิดอะไรขึ้นกับยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมของพระเอกซุปเปอร์สตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณาเรศ เหตุลดลงจาก 4.4 ล้าน follower เหลือเพียง 4.3 ล้าน follower เท่านั้น เล่นเอาพากันคาดเดาถึงต้นสายปลายเหตุกันใหญ่ ว่าเกิดจากอะไร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ